สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แตงโมคาร์ Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าเจอกับผมเนี่ยจะต้องพบกับรถดีๆ สภาพใหม่ๆ มานำเสนอท่านผู้ชมอย่างแน่นอนครับ แน่นอนว่าในคลิปก่อนๆเนี่ยเราเอารถแนวครอบครัวมานำเสนอให้กับทุกท่านแล้ว วันนี้เราขอกลับมาแนวหรูหรากันอีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้เราขอเสนอคันนี้เลยครับ Benz E สามร้อย Bluetech Hybrid AMG Dynamic ครับ บอกเลยว่าสภาพใหม่กิ๊กราคาบอกเลยว่ามือหนึ่งออกมานี่แตะ สี่ ล้านอย่างแน่นอนขอนำเสนอโฉมภายนอกก่อนละกันกับตัวนี้แน่นอนครับ ชื่อบอกอยู่แล้วว่า AMG Dynamic ชุดแต่งจะต้องเป็นชุดแต่งของ AMG อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันชนหน้า กันชนท้าย สเกิร์ตรอบคัน หรือฝาท่อไอเสียก็ตามนะครับ AMG Dynamic คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับซึ่งเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและหรูหราเป็นอย่างมาก ถัดมาในส่วนของด้านข้างเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไฟ แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับซึ่งบอกกันเลยว่ามีตัว Daytime Running Light ให้โฉบเฉี่ยวมาก ๆ เลย นอกเหนือจากนี้ยังมีในส่วนของฟังก์ชัน High Beam Assist นะครับ ซึ่งเพิ่มความสามารถในการขับขี่ยามค่ำคืนเป็นไฟสูงอัตโนมัติ รวมถึง Cornering Light ซึ่งช่วยสมรรถภาพในการมองเห็นขณะที่เราเลี้ยวโค้งนั่นเอง คราวนี้เรามาต่อกันที่ด้านหลังครับ ในส่วนนี้ล้อแม็กล้ออลลอย AMG สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG อย่างแน่นอนครับ บอกกันเลยว่าตัวนี้ match มาก ๆ กับตัวชุดแต่งนี้นะครับ แน่นอนว่านอกเหนือจากชุดแต่ง AMG เนี่ยที่สวยหรูหราแล้วพลาดไม่ได้เลยกับตัว Sunroof หลังคาแก้วตัวนี้ครับ เป็นตัว Panoramic Sunroof นะครับ สีดำซึ่งตัดกับสีรถและโฉบเฉี่ยวเป็นอย่างมากนะครับ ในส่วนข้างหลังนะครับ ในส่วนของไฟท้ายเนี่ยจะเป็นตัว แอล อี ดี Fiber Optic นะครับ ซึ่งมีลวดลายที่สวยงามมากในยามค่ำคืน มองเห็นเด่นชัดได้อย่างแน่นอนนะครับ ตัวด้านหลังครับคือรุ่น อี สามร้อย พร้อมกับสัญลักษณ์ตาม Mercedes Benz ดาว สามแฉกอันเป็นเอกลักษณ์ รวมถึงชื่อรุ่น Bluetech Hybrid ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดของตัวนี้นั่นเอง ในส่วนของฝากระโปรงท้ายครับแน่นอนว่าต้องเป็นระบบไฟฟ้าอำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่แน่นอนเป็นแค่กดสวิตช์ที่อยู่ด้านใต้เหนือป้ายทะเบียนตรงนี้นะครับก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติ พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยสามารถจุได้มากถึง ห้าร้อยสี่สิบ ลิตรเลยนะครับ และแน่นอนว่าเวลาเราปิดฝาท้ายก็เพียงแค่กดปุ่มสวิตช์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็จะสามารถปิดลงมาอย่างนิ่มนวลอย่างแน่นอน ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นกุญแจรีโมทคอนโทรลแบบอินฟราเรดนะครับและแน่นอนมาพร้อมกับระบบ Keyless Go และระบบปุ่ม Push Start การปลดล็อกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหยิบกุญแจขึ้นมากดปุ่มฟังก์ชันอะไรเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะใส่ปลอกใส่เคสอะไรเอาไว้เราไม่อยากจับมันบ่อยเราแค่ถือมันเอาไว้ครับแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยแตะเข้าไปตรงที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือว่าเพียงแค่จับตัวนี้รถก็จะปลดล็อกอัตโนมัติให้เลย ในส่วนของพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยสปอร์ตแบบ สาม ก้านนะครับหุ้มด้วยหนัง Nappa พร้อมกับปุ่ม multifunction ที่เอาไว้ควบคุมหน้าจอ command รวมถึงควบคุมหน้าจอ multifunction ด้วย ในส่วนของหน้าจอ multifunction นะครับก็จะมีฟังก์ชันให้เราดูหลายอย่างมากเริ่มตั้งแต่สถานะเกียร์นะครับหรือว่าความจุของแบตเตอรี่ไฟฟ้าที่อยู่รวมถึงการเซตตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นการกำหนดความเร็วระบบ Cruise Control นี้เราสามารถสั่งการได้จากตรงนี้เลย ในส่วนของเบาะนะครับเบาะคันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าปรับ memory ทั้งหมด สาม ระดับนะครับซึ่งตัวแผงตั้งค่าเนี่ยจะอยู่บริเวณข้างที่นั่งนั่นเอง เวลาเรากดค้างหนึ่งทีเนี่ยก็จะปรับอัตโนมัติเลยทั้งพวงมาลัยทั้งเบาะรวมถึงกระจกไฟฟ้ามองข้างด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของคอพวงมาลัยด้านซ้ายเนี่ยเขาจะถูกปรับออกมาเป็นก้านไฟเลี้ยวรวมถึงปรับน้ำฝน ซึ่งจะสามารถควบคุมได้ภายในก้านเดียวอย่างพร้อมกันนะครับ ในส่วนของคอพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการใช้เกียร์นะครับ จะถูกปรับออกมาไว้อยู่ฝั่งนี้ และแน่นอนว่าพอเราเราเปลี่ยนเกียร์เนี่ยฟังก์ชันทั้งหมดเราก็จะเห็นได้จากการตั้งค่าในจอ multifunction ตัวนี้นะครับ ในส่วนของภายในนะครับจากที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับก็จะคือตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลยในส่วนของแผงด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลายไม้สีดำเนาะแล้วในตอนยามค่ำคืนเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้จะสวยยิ่งขึ้นครับเพราะมีระบบ Ambient Light มาช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับห้องโดยสารด้วยโดยตัว Ambient Light เนี่ยเราสามารถปรับได้ในส่วนของตัว Multi Function นะปรับได้จะให้เป็นสีขาว สีน้ำเงิน สีส้มอันนี้แล้วแต่ผู้ขับขี่เลยครับนอกจากนี้นะครับรถคันนี้ยังให้หน้าจอ command ใหญ่ถึง เจ็ด นิ้วเลยทีเดียวมีทั้งระบบ Navigator รวมถึงรองรับ Bluetooth ซี ดี เอ็ม พี สาม วิดีโอเรียกได้ว่าครบครันในส่วนของระบบความบันเทิงเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนว่ารองรับบลูทูธ เอ็ม พี สาม ดีๆแบบนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon ครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้ซื้อไปเนี่ยมีแต่คำว่าคุ้มและก็คุ้มนะครับเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าประหยัดมากถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองพันหนึ่งร้อย ซีซี นะครับพ่วงด้วยกับแบตเตอรี่ไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ทำให้สามารถเค้นแรงกำลังขับเคลื่อนได้มากถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า เกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าคันนี้เนี่ยซื้อมือหนึ่งออกป้ายแดง สี่ล้านสอง สี่ล้านสี่ แน่นอน แต่ที่นี่เราขายเพียง หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ดอกเบี้ยอัตราเริ่มต้นเพียง สองจุด เก้าเปอร์เซ็นต์ และระยะเวลาผ่อนนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ แอดไลน์มาได้เลยที่ แอท แตงโมคาร์ หรือโทร ศูนย์ แปด หก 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 เจ็ด หก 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 เก้า สำหรับแฟนคลับของแตงโมคาร์ Channel นะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอคลิปนี้มาเอามาให้กับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ รับ gift voucher มูลค่าสูงสุดถึง สองหมื่น บาทเลย ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ Channel นี้ด้วยนะครับ และในคลิปหน้าๆเราจะเอารถดีๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมอีกสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ